มาดูเรื่องปัญหาของชาวโรฮิงญานะคะ อดีตเลขาธิการอาเซียนก็เป็นห่วงว่าปัญหาโรฮิงญานั้นจะลุกลามกลายเป็นลัทธิความรุนแรง ถ้าหากไม่เร่งช่วยกันแก้ไขค่ะ โดยล่าสุดพบเรือชาวมุสลิมโรฮิงญาลอยลำอยู่กลางทะเลจังหวัดตรัง เจ้าหน้าที่ได้ผลักดันออกนอกน่านน้ำไทยแล้วนะคะ ไปติดตามรายงานจากคุณทัปปนีเอศรีชัยค่ะ
ช่วงสายวันนี้ชุดเฉพาะกิจทางทะเลจังหวัดตรังนำกำลังเข้าไปช่วยเหลือชาวโรฮิงญาหลังพบเรือลอยลำอยู่กลางทะเลชายหาดปากเมงตำบลไม้ฝาดอำเภอสิเกาพบว่ามีชาวโรฮิงญา145 คนในเรือมีหญิง2คนและเด็กอีก2คนซึ่งน่าเสียดายที่เจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวไปบันทึกภาพและไม่ได้นำตัวชาวโรฮิงญากลุ่มนี้เข้าฝั่งทั้งๆที่อยู่ห่างจากน่านน้ำไทยไม่ไกลโดยมีรายงานว่าชาวโรฮิงญากลุ่มนี้มาจากประเทศพม่าต้องการเดินทางไปประเทศมาเลเซียระหว่างทางเสบียงหมดไม่ได้รับอาหารมา2วันแล้วทำให้ร่างกายอ่อนเพลียจนไม่สามารถเดินทางต่อไปได้จึงจอดเรือลอยลำเข้าไปขออาหารจากชาวบ้านที่เกาะมุกแล้วจะออกไปมาเลเซียแต่มีชาวบ้านพบและแจ้งเจ้าหน้าที่เสียก่อนเจ้าหน้าที่จึงทำได้เพียงนำอาหารไปช่วยเหลือก่อนจะผลักดันออกจากน่านน้ำไทย สถานการณ์ที่เกิดขึ้นสะท้อนอย่างชัดเจนว่าปัญหาชาวโรฮิงญากำลังสร้างความสับสนให้กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการเพราะมีรายงานว่าหากพบชาวโรฮิงญาจะไม่มีการจับกุมเพราะจะสร้างความยุ่งยากตามมาเนื่องจากขณะนี้ไม่มีสถานที่ในการรองรับชาวโรฮิงญาจึงต้องผลักดันออกจากพื้นที่ประเทศไทยเห็นได้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังในวันนี้ และก่อนหน้านี้ที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่ 29 มกราคมเจ้าหน้าที่ต้องผลักดันเรือชาวโรฮิงญา1ลำออกจากน่านน้ำไทยหลังพบลอยลำอยู่เหนือเกาะราชาน้อยตำบลราวัยกองเรือยุทธการกองทัพเรือภาคที่ 3 จึงส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปให้การช่วยเหลือชาวโรฮิงญาซึ่งมีทั้งผู้ชายเด็กและผู้หญิงอยู่รวมกันในสภาพที่แออัดจำนวน 205 คนเมื่อเจ้าหน้าที่นำอาหารไปช่วยเหลือก็ต่างร้องไห้เพราะอดอาหารมาหลายวันแล้ว แม้พวกเขาจะน่าสงสารแต่แน่นอนว่าเจ้าหน้าที่ก็ทำได้เพียงช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมโดยชาวโรฮิงญากลุ่มนี้บอกว่าต้องการไปประเทศมาเลเซียไม่ต้องการเป็นภาระกับประเทศไทย เรื่องนี้ตรงกับข้อห่วงใยของอดีตเลขาธิการอาเซียนที่ยอมรับว่าแม้ปัญหาชาวโรฮิงญาจะเกิดขึ้นมานานแต่ปีนี้ถือว่ารุนแรงที่สุดเพราะมีเด็กและผู้หญิงอพยพมาจำนวนมากเห็นได้จากกรณีล่าสุดที่จังหวัดพังงาเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือชาวโรฮิงญาซึ่งมีหญิงอายุ 25 ปีต้องทำคลอดบนเรือกลางทะเลและเมื่อถึงฝั่งพบเด็กทารกอายุเพียง 8 วันซึ่งแม้องค์การสหประชาชาติกำลังประสานประเทศพม่าแก้ไขปัญหาเรื่องสิทธิการพลเมืองและสัญชาติแต่ยังไม่มีทิศทางดังนั้นกลุ่มประเทศอาเซียนจึงต้องร่วมกันช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมก่อนที่ชาวโรฮิงญาจะลุกขึ้นต่อสู้จนกลายเป็นลัทธิความรุนแรง
ถ้าจัดการเรื่องนี้ไม่ดีเนี่ยมันจะเกิด ลัทธิความรุนแรง extremism radical เหตุผลเพราะว่าถ้าคนกลุ่มนี้มีความรู้สึกว่าไม่มีที่พึ่งเลยไม่มีความหวังเลยสำหรับอนาคต ทางเดียวก็คือการลุกฮือขึ้นต่อสู้ ซึ่งเป็นการเสี่ยง ต่ออาเซียนทั้งภูมิภาค ช่องแคบมะละกา ที่มีเรือปีหนึ่ง70,000 กว่าลำเรือสินค้าเส้นเลือดทางเศรษฐกิจสำคัญเนี่ยอาจจะถูกกระทบกระเทือนทางด้านความปลอดภัยเดือดร้อนทั้งหมด ญี่ปุ่นก็เดือดร้อนจีนก็เดือดร้อนเกาหลีก็เดือดร้อนเพราะทุกคนต้องการ เส้นทางนี้ให้ปลอดภัย
และแน่นอนว่าปัญหาการดูแลชาวโรฮิงญาก็ยังเกิดปัญหาในหลายจุด เช่นที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสงขลาซึ่งรับชาวโรฮิงญาจากจังหวัดสงขลามาดูแลวันนี้นายหมานมาราสาประธานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดสตูลเดินทางไปเยี่ยมพบปัญหาขาดแคลนห้องน้ำและมีกลุ่มนายหน้าแฝงตัวเข้ามาหาข้อมูลจึงเกรงว่าจะเกิดปัญหาแย่งชิงตัวชาวโรฮิงญาจึงต้องเข้มงวดบุคคลที่เข้าเยี่ยมห้ามถ่ายรูปชาวโรฮิงญาเนื่องจากมีบางกลุ่มนำรูปชาวโรฮิงญาไปเรียรายเงินด้วยไม่นับรวมกับข้อมูลที่ข่าว 3 มิติได้รับแจ้งว่ายังมีชาวโรฮิงญาหลบหนีอยู่ในป่าของประเทศไทยอีกหลายพันคนแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยเหลือออกมาทัปปนีเอียดศรีชัยข่าว 3 มิติรายงาน
ส่วนที่ปัตตานีนะคะชาวบ้าน4อำเภอในจังหวัดปัตตานีก็เรียกร้องให้ช่วยต่อสู้กับความไม่ถูกต้องในกรณีที่ครูชาวนาจากจังหวัดสิงห์บุรีต้องถูกยิงจนมีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตทั้งที่มาสอนพลิกฟื้นนาร้างและต้องการให้เดินหน้าโครงการนี้ต่อไปติดตามจากรายงานนี้ค่ะ
ชาวบ้าน 350 คนจากอำเภอยะริง หนองจิก มายอ และปะนาเระจังหวัดปัตตานี รวมตัวกันที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี เพื่อร้องขอพบนายประมุขละมุนผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี และพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือสอบต.รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับโครงการฟื้นฟูนาร้าง เพื่อหาข้อสรุปแนวทางดำเนินงานโครงการนี้หลังจากครูชาวนาจากจังหวัดสิงห์บุรีที่มาช่วยให้ความรู้การทำนาบนพื้นที่นาร้างถูกกลุ่มก่อความไม่สงบยิงเสียชีวิต2คนและบาดเจ็บอีกหลายคน กลุ่มชาวบ้านที่มาครั้งนี้แสดงความเสียใจต่อเหตุรุนแรงที่ครูชาวนาจากศูนย์เรียนรู้หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยอำเภอศรีประจันสุพรรณบุรีถูกยิงบาดเจ็บและเสียชีวิตขณะที่นางแวสามเมาะเงาะตัวแทนกลุ่มชาวนาเห็นว่าทุกคนเสียใจและอยากให้ต่อสู้กับความไม่ถูกต้องที่เกิดขึ้นกับผู้ที่จะมาให้ความรู้ในพื้นที่ด้วยการผลักดันให้เกิดโครงการนี้ให้คืบหน้าต่อไปให้ได้ ส่วนเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ระบุว่าชาวบ้านในพื้นที่เดินทางมาที่นี่เพื่อร้องขอให้มีการผลักดันโครงการต่อไปส่วนการรักษาความปลอดภัยจะเป็นสิ่งที่เข้มงวดมากขึ้นโดยเฉพาะคนในชุมชนต้องเข้ามาช่วยดูแลความปลอดภัยด้วย
ถ้าเรียนว่าทางราชการเนี่ย พร้อมที่จะให้การสนับสนุน แล้วสิ่งที่น่าชื่นชมก็คือพี่น้องที่เป็นชาวนาที่ได้มาช่วยเหลือ เหมือนมาจะเป็นพี่เลี้ยงมาให้คำแนะนำในบางแง่มุมที่ชาวนาที่นี่ประสบปัญหาเนี่ยเขาก็บอกแม้จะเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ ยังขอ มาให้คำแนะนำยังมีใจสู้อยู่แต่เพียงแต่ว่าก็ฝากพี่น้องในพื้นที่ช่วยดูแล ความปลอดภัยเขาด้วยแล้วกันนะครับ
สำหรับผู้บาดเจ็บจากการถูกยิงซึ่งมีบางคนย้ายจากโรงพยาบาลปัตตานีไปที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่หลายคนยังอาการสาหัสเช่นนายถนอมขำเกื้อยังรักษาตัวอยู่ที่ห้อง ICU ศัลยกรรมเพราะถูกยิงเข้าที่กระดูกสันหลังจนร่างกายท่อนล่างขยับไม่ได้รวมถึงมีสะเก็ดกระสุนเข้าที่ร่างกายหลายจุดแพทย์ยังต้องรักษาใกล้ชิด ส่วนนางยุพินภรรยาถูกยิงที่ต้นขาขวาอาการพ้นขีดอันตรายและแพทย์ยังต้องดูแลใกล้ชิดเช่นกัน ส่วนผู้บาดเจ็บที่ยังพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลปัตตานี 6 คนมี 3 คนที่อาการสาหัสรักษาตัวในห้อง ICU คือนายณรงค์นายสุริยาปีแย้มและนายสุปราการชัยจุมพาส่วนอีก 3 คนคือนายจักริดอำจีนนายประเสริฐวงสนองและนายจรัญกันไทยอาการปลอดภัยให้พักในห้องพิเศษทั้งหมดมีญาติจากสิงห์บุรีและสุพรรณบุรีไปเยี่ยม โดยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดปัตตานีได้เปิดบ้านพักในจวนผู้ว่าราชการจังหวัดให้เข้าพักได้ระหว่างรอเยี่ยม พันตำรวจเอกมานะนาคทั่งผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรยะหริ่งเปิดเผยว่าทั้งทหารและตำรวจกำลังเร่งติดตามกลุ่มที่คาดว่าก่อเหตุครั้งนี้และได้ค้นเป้าหมายแล้วถึง 12 จุดแต่คนร้ายไหวตัวทันและหลบหนีไปได้จึงประสานพื้นที่ใกล้เคียงให้ร่วมมือกดดันอย่างหนักเบื้องต้นคาดว่าเป็นกลุ่มของนายอับดุลอาดีดาหาเลงที่เคลื่อนไหวในพื้นที่ดังกล่าวขณะเดียวกันได้เร่งตรวจสอบปลอกกระสุนปืน M16 และ 9 มิลลิเมตรว่าเคยก่อเหตุที่ใดมาบ้าง
ส่วนเรื่องที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับผู้ใช้โทรศัพท์มือถือในระบบเติมเงินนะคะซึ่งก็ยังมีความสับสนเกี่ยวกับเรื่องของวันหมดอายุในการเติมเงินสำหรับโทรศัพท์มือถือแบบพรีเพดค่ะวันนี้เรามีข้อสรุปจากมติการประชุมของกทค.เกี่ยวกับวันหมดอายุบัตรเติมเงิน ดังนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าข้อ 11 ของประกาศกทช.เรื่องมาตรฐานของสัญญาให้บริการโทรคมนาคม พ.ศ. 2549 ทุกค่ายมือถือจะไม่สามารถกำหนดวันหมดอายุของการเติมเงินได้นะคะแต่ว่าในข้อ 11 นี้ก็ได้กำหนดข้อยกเว้นเอาไว้ค่ะโดยผู้ประกอบการสามารถยื่นคำขอต่อกสทช.ได้ซึ่งต่อมาค่ายมือถือก็มีคำขอภายใต้ข้อยกเว้นของกฎหมายดังกล่าวให้เหตุผลว่าการทำให้โทรศัพท์เติมเงินไม่มีวันหมดอายุเลยนั้นหากโทรศัพท์หมายเลขนั้นๆไม่มีการใช้งานและถูกทิ้งอยู่เฉยๆผู้ให้บริการก็จำเป็นจะต้องจ่ายค่ารักษาเบอร์ให้กับกสทช.ต่อไปอยู่ดี และจากข้อมูลก็พบนะคะว่าเลขหมายที่จัดสรร 118 ล้านเลขหมายกลับมีผู้ใช้งานจริงเพียง 83 ล้านเลขหมายซึ่งเลขหมายจำนวนมากที่ไม่ได้ถูกใช้งานก็น่าจะถูกนำกลับคืนมาเข้าสู่ระบบเพื่อจะได้นำไปจัดสรรใช้ประโยชน์ต่อไปค่ะจนกระทั่งนำมาสู่มติกทค.กรณีเกี่ยวกับการกำหนดระยะเวลาการใช้ให้บริการของบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่แบบพรีเพดหรือว่าแบบเติมเงินเมื่อวันที่ 29 มกราคม 2556 นะคะสรุปใจความสำคัญได้ว่าการเติมเงินสำหรับโทรศัพท์พรีเพดทุกมูลค่าจะต้องได้วันไม่น้อยกว่า 30 วันโดยการเติมเงินทุกครั้งให้นับระยะเวลาการใช้งานที่ได้รับรวมกับระยะเวลาที่คงเหลืออยู่ค่ะโดยระยะเวลาการสะสมวันสูงสุดอย่างน้อย 365 วันซึ่งก็เท่ากับว่าจะไม่มีเงื่อนไขเติมเงินน้อยได้วันน้อยดังแต่ก่อนนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเติมเงินเท่าไหร่ก็จะต้องใช้ได้อย่างน้อย 30 วันนั่นเองซึ่งผู้ประกอบการบางรายอาจกำหนดจำนวนวันมากกว่านี้ก็ได้และเมื่อเติมเงินเข้าไปแล้วยอดเงินที่ยังคงค้างอยู่ก็จะไม่หายไปแต่จะถูกนำมารวมกับยอดเงินใหม่ที่เติมเข้าไปด้วยเช่นกันค่ะและก็จะต้องใช้มตินี้กับทุกค่ายมือถือนะคะและจากการสอบถามประธานกทค.พันเอกดร.เศรษฐพงษ์มลิสุวรรณล่าสุดนะคะก็พบว่าบริษัท True Move จำกัดได้ดำเนินการตามที่แจ้งไว้แล้วจึงทำให้เสียค่าปรับวันละ 100,000 บาทนับจากวันที่ 30 พฤษภาคม 2555 จนกระทั่งถึงวันที่ 18 มกราคมที่ผ่านมาเท่านั้นส่วนค่ายอื่นๆยังพบว่ายังไม่สามารถดำเนินการตามมติกทค.ดังกล่าวนี้ได้ค่ะการปรับวันละ 100,000 บาทนับตั้งแต่วันที่ 30 พฤษภาคม 2555 จึงยังไม่หยุดและจะสะสมนับรวมต่อไปนะคะ ส่วนในเรื่องของค่าโทรนาทีละ 99 สตางค์และการบังคับให้ใช้เลขบัตรประชาชน 13 หลักในการลงทะเบียนการใช้ซิมพรีเพดหรือว่าซิมเติมเงินนั้นยังคงอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาค่ะซึ่งถ้าหากมีมติใดๆออกมาและแต่ละค่ายไม่สามารถปฏิบัติตามมติที่ออกมาได้ก็จะมีการปรับเพิ่มเติมจากกรณีวันหมดอายุระบบเติมเงินอีกด้วยนะคะและสำหรับประชาชนท่านใดค่ะที่พบเห็นค่ายมือถือยังเติมเงินแล้วได้วันน้อยกว่า 30 วันนะคะก็สามารถแจ้งไปได้ที่หมายเลข 1200 call center สำนักงานกสทช.ค่ะ มาติดตามประเด็นข่าวอื่นๆที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้กันค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมปฏิเสธกระแสข่าวการนำทหารที่ปฏิบัติภารกิจอยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดแต่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านพื้นที่กรุงเทพเพื่อกลับเข้ามาใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่ากทม.ส่วนการติดต่อเข้ามาหาเสียงในเขตทหารยังไม่ได้รับรายงานว่าผู้สมัครรายใดติดต่อเข้ามาซึ่งเรื่องนี้เป็นสิทธิ์ของแต่ละกองทัพไม่ได้เกี่ยวกับกระทรวงกลาโหม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการลงพื้นที่ตรวจสอบสนามโอเน็ตหรือการทดสอบทางการศึกษาระดับภาคขั้นพื้นฐานที่โรงเรียนหอวังโดยวันนี้เป็นการสอบวันที่ 2 ของนักเรียนชั้นม.3 ซึ่งเหตุการณ์เป็นไปด้วยความเรียบร้อยส่วนการสอบแพทย์หรือความถนัดทางวิชาชีพและวิชาการในวันอาทิตย์ที่ 3 มีนาคมซึ่งตรงกับวันเลือกตั้งผู้ว่ากทม.ได้ประสานกับกกต.กรุงเทพมหานครให้เด็กที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งแสดงบัตรประจำตัวสอบและใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ทันทีโดยไม่ต้องรอคิว องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์วางพวงมาลาเนื่องในวันทหารผ่านศึก 3 กุมภาพันธ์บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิโดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมผู้แทนจากส่วนราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารต่างประเทศประจำประเทศไทยชมรมสมาคมรวมทั้งทหารผ่านศึกนอกประจำการเข้าร่วมพิธีด้วย ตำรวจภูธรเมืองสงขลานำตัวผู้ต้องหา2รายในคดีร่วมกันฆ่านายพีระตันติเสรณีนายกเทศมนตรีเทศบาลนครสงขลามาสอบปากคำเพิ่มเบื้องต้นผู้ต้องหาทั้งสองไม่ยอมให้การในชั้นพนักงานสอบสวนโดยขอให้การในชั้นศาลเท่านั้นเจ้าหน้าที่จึงนำผู้ต้องหาทั้งสองรายไปฝากขังผลัดแรกที่ศาลจังหวัดสงขลาในวันพรุ่งนี้ซึ่งผู้ต้องหาที่ถูกจับและประกันตัวในชั้นศาลก่อนหน้านี้ทั้ง5คนก็ต้องไปรายงานตัวที่ศาลจังหวัดสงขลาด้วยเช่นกัน ตำรวจภูธรท่าธงจังหวัดยะลาพร้อมเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพื้นที่หมู่ 7 ตำบลวังพญาอำเภอรามันจังหวัดยะลาหลังได้รับแจ้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลวังพญาถูกยิงบาดเจ็บสาหัสจากการสอบถามทราบว่ามีคนร้าย2คนใช้รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะในการก่อเหตุเบื้องต้นกำลังตรวจสอบว่าเป็นเรื่องขัดแย้งส่วนตัวหรือการเมืองท้องถิ่นแต่ไม่ได้ตัดประเด็นการสร้างสถานการณ์ในพื้นที่ มือระเบิดรถยนต์บุกโจมตีกองบัญชาการตำรวจภูธรอิรักในเมืองเคอร์คุกซึ่งตั้งอยู่ห่างจากกรุงแบกแดดประเทศอิรักไปทางทิศเหนือราว 290 กิโลเมตรมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 15 คน ส่วนคนร้ายอีกกลุ่มหนึ่งขว้างระเบิดมือเข้าใส่กองบัญชาการตำรวจทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 33 คน ผู้บาดเจ็บอีก 70 คน ซึ่งคนร้ายทั้งหมดถูกตำรวจยิงเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ข่าว 3 มิติคืนนี้เราจะลากันด้วยผลงานจากนักประติมากรรมน้ำแข็ง 8 คนที่เขาใช้เวลากันตั้งแต่เมื่อวานนี้ในการสร้างผลงานด้วยเลื่อยไฟฟ้าภายใต้แนวคิดชีวิตในทะเลบอลติกซึ่งการแข่งขันครั้งนี้ก็จัดขึ้นที่สวนสัตว์เฮลซิงกิในกรุงเฮลซิงกินครหลวงของฟินแลนด์นะคะปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 9 แล้วค่ะคืนนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ